สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรคนเลี้ยงงัวทุกท่าน มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งการหาหญ้าให้งัวของผมนะครับ หญ้ากันนี่แหละครับพี่น้อง นำคูแทนา ช่วงนี้ก็ต้นเดือนพฤษภาครับ ฝนตกใส่ใหม่ๆหญ้าก็เขียวงามๆ ปกติก็ใส่เคียงตัดหญ้าเด้ครับพี่น้อง แต่มื้อนี้มันร้าง ก็เลยได้ใส่เกี่ยวสาวเอานี่แหละครับ มันยาวมันงามก็สาวเอาก็ม่วนไปอยู่นะพี่น้อง นี่ก็อากาศยามมื้อเช้า แดดกำลังออกครับกำลังร้อนเลย ช่วงนี้ราคางัวก็บ่เป็นตาปานใดเนาะครับ ราคางัวถูก นี่แหละครับพี่น้องคันเราหาหญ้าได้เราประหยัดต้นทุนได้เราก็ไปรอด คันผู้ใดมีแต่ซื้อให้มันกินก็ยากอยู่นะครับพี่น้องไปต่อยาก ผมก็เลี้ยงมาสี่ห้าปีแล้วครับ แล้วพี่น้องเกี่ยวแล้วก็ กองไว้กองไว้เป็นกองเนาะครับ แดดก็เริ่มร้อนแล้วครับพี่น้องสวยมาแล้ว ช่วงนี้อากาศก็ร้อนอบอ้าวอีหลีครับทางจังหวัดกาฬสินธุ์ ทางพี่น้องร้อนคือกันบ่ครับทางนี้ร้อนร้อน ฝนก็ตกแหน่พอได้ ดินซุ่มอยู่ครับ แต่ก็บ่พอสิน้ำหงย้อนพี่นะพี่น้อง พอแต่หญ้าซื่นนี่แหละครับผม ไปพี่น้องขออนุญาตเกี่ยวหญ้าต่อก่อนครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งงัวอยู่คอกตอนท้ายคลิปเนาะครับ นี่แหละครับ เกี่ยวแล้วก็หอบ หอบแล้วก็เกี่ยว เพื่อสิได้รถหนึ่งให้เกี่ยวอันนี้ก็เมื่อยเติบเลยครับพี่น้อง นี่ครับมาเบิ่งงัวของเรา อยู่คอกก็สิเป็นงัวไทยกลางนะครับพี่น้อง ส่วนมากก็สิผสม เค เอฟ สามสิบเอ็ด ครับ แต่ช่วงมันดังๆพู้นล่ะครับ แล้วก็มีไทยกลางมีชาโลเล่ขาวอยู่สองตัวครับ ชาโลเล่นี่ มึนๆครับพี่น้อง ถ้าหม้องใดต่ำๆแหน่โดดออกโลดเด้ครับคอกนี่ ทั้งเสียงว่าแม่นช้างร้องพู้นล่ะไปครับชาโลเล่ คอกก็คอก